อ่า สวัสดีค่ะ อิสรีค่ะ ในวัย หกสิบ ปี ก็อยากจะ ทำอะไรนะ ในการสร้างคุณค่าชีวิตของตัวเอง เพื่อแผ่ไปถึง ผู้อื่นนะ ในการผ่านประสบการณ์มาจนอายุ หกสิบ ก็น่าจะมีอะไรที่ ดีๆนะ มาแชร์ให้กับ เพื่อนๆนะ หรือคนที่กำลังจะสูงวัย ได้รับ ได้รับรู้ความรู้และประสบการณ์บ้าง เพราะฉะนั้น สิ่งที่อยากจะ อยากจะทำก็คือ แชร์ประสบการณ์ด้าน การออกกำลังกายนะคะ การรับประทานอาหารและ ทางด้านจิตใจ ทำใจยังไงเมื่อเราเป็นผู้สูงวัยนะคะ คิดว่าตัวเองคือต้นแบบนะ ต้นแบบในการที่จะ จัดการบริหารชีวิตของตัวเองทั้งสองด้านทั้งด้านร่างกายและจิตใจได้ เหตุผลก็เพราะว่า นะ ทุกวันนี้เป็นคนสุขภาพดีนะ แล้วก็ ดูแลตัวเองนะ แล้วก็คนในครอบครัวด้วย และการันตีนะ รับรองโดย พ่อแม่ที่ มีวัยถึง แปดเก้าสิบ โดยไม่ต้องไปส่งไป สถานสงเคราะห์คนชรานะ เพราะว่า เมื่อ ถ้าไปถึงกระบวนการสถานสงเคราะห์คนชราก็เริ่มมีค่าใช้จ่ายราคาในการที่เราจะต้องจ่ายค่าดูแลนะ อย่างน้อย เดือนหนึ่ง สี่ห้าหมื่นบาทนะ มีพ่อมีแม่สองคนนะ ก็คงใช้เงินเป็นแสนในการดูแลถ้าว่า ไม่สามารถดูแลได้ด้วยตัวเองนะคะ คือถ้าไม่ได้ดูถ้าเรานะไปจนถึงวัยอายุขนาดนั้นแล้วนะ คือค่าใช้จ่ายในอนาคตเราจะเป็นขนาดนั้น แต่เรามาคิดคิดอีกทีถ้าเรา ดูแลตัวเองได้นะ เป็นผู้สูงวัยที่สุขภาพดีนะ พร้อมกับผู้สูงวัยที่อยู่กับเราเนี่ยแล้วเขาก็สุขภาพดีด้วยนะ อันนี้ถือว่า เราถูกรางวัลที่หนึ่งนะ เพราะว่าถ้าอายุยืนเท่าไหร่เนี่ยเงินที่ใช้ไป ปีหนึ่งนะ ตกประมาณห้าแสนสองคนหมดเป็นล้านนะคะ แล้วตัวเราอีกล่ะถ้าเราเป็นคนแก่ที่จะต้องพึ่งพาอาศัยผู้อื่นเนี่ยนะก็คือไม่สามารถดูแลตัวเองได้นะ เราก็ ต้องไปอยู่ ให้ผู้อื่น เป็นภาระดูแลลูกหลานก็ จะต้องรับผิดชอบและเดือดร้อนไปด้วยเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะช่วยได้นะสำหรับผู้ สูงวัยนะ ช่วยลูกหลานคือหนึ่งเราทำตัวไม่เป็นภาระให้ลูกหลาน ต้องมาดูแลเรา นะสอง เราเองก็ดีด้วยเพราะว่า สุขภาพเราดีนะเราก็อยู่ในโลกนี้อย่างไม่ทุกข์ยากเท่าไหร่เพราะนั้นจึงเกิดแนวคิดการทำนะ อี พี ที่หนึ่ง และจะมี อี พี ต่อไปนะ เพื่อแชร์ประสบการณ์การใช้ชีวิตนะ ก็จะเอาทั้งของตัวเองนะ ของพ่อแม่นะที่เขาใช้ชีวิตยังไง นะบั้นปลายชีวิต ในแปดเก้าสิบเดินตัวตรงช่วยเหลือตัวเองได้ทำ กิจกรรมส่วนตัวได้เองหมดทุกอย่างเนี่ย เขาใช้ชีวิตยังไงนะคะ เอ่อ ฉันก็จะเป็นตัวกลางให้ในการที่จะ จัดการเรื่อง ดังกล่าวนี้ เพื่อเป็นการแชร์ประสบการณ์ให้กับ คนวัยเดียวกันและคนที่กำลังจะเริ่มแก่ คนที่อยู่ในวัยทำงาน นะคะ ด้วยความปรารถนาดีค่ะอิสรีเมืองไทยประกันชีวิตค่ะศูนย์ แปด สอง หก ห้า เจ็ด หก หก เก้า ห้าถ้าสนใจติดต่อมาได้นะคะ อี พี ที่หนึ่งจบลงแค่นี้ค่ะ